ครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ อยู่กับสาระฮีโร่ HON Reborn นะครับ อยู่กับฮีโร่ Moon Queen นะครับ อยู่กับผมซิลคนเดิมนะครับ ก็ skill 1 Moon Queen นะครับ เรามาไปด้วยความเร็วเลยนะครับ อัพ1อัพ stun นะครับ ก็คือ skill 1เนี่ยจะเป็นการ stun 1วินาทีนะครับ ไม่ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไร เป็นเวทนะ ก็คือ <laughs> ง่ายจัดเลยก็คือ เป็น skill stun ก็คือ stun แบบ stun เนี้ย ตั้มมา1วินะครับทำให้ติด stun นะ ส่วน skill 2นะครับ เป็นการตีกระจายนะครับ มันจะชิ่งนะเอาให้ตีชิ่ง
Lunar eclipse.
ก็ อัพเต็มก็ห้าไอ้ที่เรียกว่า <laughs> 5ศัตรูนะครับชิ่ง5ครั้งอ่ะตีว่า ศัตรูอยู่นั้นอ่ะ5ตัวก็คือชิ่ง5คนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันจะเบาลงเรื่อยๆนะครับ 25% ต่อการชิ่ง1ครั้งนะครับ หรือ 50% หรือสิ่งก่อสร้างนะ ก็คือเบาอ่ะ ก็คือแบบเนี้ย ผมก็จะเบาลงดอกสุดท้ายเห็นไหม ปึ๊บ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 จาก200เหลือ65นะครับ คนที่5โดนแค่65นะ skill ที่3นะเป็นการเพิ่มออร่าพลังโจมตีนะครับ
By the moonlight.
skill นี้ปรับนะ ปรับได้2อย่างคือเราปรับให้เราใช้คนเดียวได้นะครับ แล้วก็ ปรับให้เพื่อนใช้ได้ อันนี้ก็จะมีผลกับ creep ด้วยเหมือนกันนะครับ อ๋อแสดงกับฮีโร่ขอโทษทีนะครับ มีผลอ๋อมันก็มีผลกับ creep ด้วยนี่หว่า มันก็มีผลทั้ง creep ทั้งฮีโร่นะถ้าเปิดรวมนะ ประมาณนี้นะครับ ก็บวกพลังโจมตีพื้นฐาน บวกพลังโจมตีพื้นฐาน 20% นะครับ ในโหมดกลางคืนพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น เป็น 30% นะ ประมาณนี้ ก็คือจะเก่งตอนกลางคืนอะว่างั้นเถอะมูนอะ สมชื่อมันเป็นมูนนะ ulti ก็จะเป็นการ เป็นแสงลงนี่นะครับปึ้งปึ้งก็คือเหมือนการใช้ skill 1ลงเรื่อยๆอ่ะ ปึ้งปึ้งปึ้งก็คือถ้าอัพเต็มเนี่ย จะลงหัวทั้งหมดนะครับ 11 ครั้งนะครับ ครั้งละ300ก็เหมือนใช้ skill 1ผ่าลงอ่ะแต่เป็นแค่เปลี่ยนจาก ผ่าตันอ่ะกลายเป็นผ่าแบบลงรัวๆอะไรอย่างงี้นะครับ
By the
16เอ้ย11 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อ Moon Queen ออกคทาฟ้านะครับ ความ เก่งของ ulti เนี่ยมันจะมหาศาลทวีคูณมากเลยนะครับ มันออกคทาฟ้ามาปึ๊บ
By the moonlight.
นี่ครับคทาฟ้ามันจะไม่ติด stun นะตอนแรกมันจะไม่ติด stun นะ
Lunar eclipse.
มันจะลงเรื่อยๆจนกว่า ulti เราจะหมดนะครับ ก็คือแบบว่าจนกว่า ulti จะหมดเลยนะครับ เรานับไปเลย
Shoot for the moon.
ก็จะมีติดสถานะ mini stun นะครับ แล้วก็แบบสุ่ม skill เป็นเวลา 7.7 วินาทีนะครับ สูงสุด 12 ครั้งต่อเป้าหมายนะครับ ก็คือแบบ
Moved by the moonlight.
คือโหดอะเอาง่ายๆนะถ้าคาถาฟ้าขึ้นมาคือมีผลเยอะนะคาถาฟ้าทำให้เก่งขึ้นแน่นอนนะครับ ก็คือแบบเปิด ulti แล้วก็เดินไล่ตึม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 ตายแน่นอนนะครับ
Lunar eclipse.
แต่ก็ ulti เนี่ย มีผลเสียอย่างหนึ่งคือแก้ทางด้วยสะท้อนนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามกดสะท้อนนะครับ เราจะตายเองนะ เพราะว่า
Shoot for the moon.
ถ้ากดสะท้อนหลายๆคนเนี้ยสมมติว่าแอคเปิดมาปุ๊บแล้วมีคนกดสะท้อนตามมาแล้ว ulti เอาลงเนี่ยเรามีโอกาสตายเองนะครับผมก็
Lunar eclipse.
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับฮีโร่ Moon Queen นะครับ